โอเค สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเรียน Python กับ ChatGPT นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกมเป่ายิงฉุบของเราต่อนะครับ จากครั้งที่แล้ว ซึ่ง ในวันนี้ผมก็จะแสดงให้ดูว่าผมอยากได้อะไรเนาะ ก็คืออันนี้ก็เป็นโค้ดภาษาอื่นอีกนั่นแหละ แต่ว่าผมจะพยายามทำ แบบนี้โดยใช้ภาษา Python นะครับ ก็คือผมต้องการให้มันเป็นประมาณนี้ ก็คือ พอเริ่มเกมมาใช่ไหม มันก็จะถามว่าเราให้เลือกอะไร สมมุติเราเลือกค้อนอ่ะหนึ่ง มันก็จะแสดงรูปขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นรูป อันนี้เป็น ASCII art นะครับ ก็คือเป็นภาพที่ใช้แบบตัวหนังสือมาเรียงต่อๆกันเป็นภาพนะครับ ก็แสดงเราเลือกค้อน มันก็โชว์รูปค้อน คอมพิวเตอร์เลือกกรรไกรอ่ะ ก็แสดงรูปกรรไกรแบบนี้นะครับลองให้ดูอีกรอบนะครับ สมมติเราเลือกกระดาษเป็นอย่างนี้ เราชนะ เราเลือกกรรไกร อันนี้เสมอ ทีนี้ถามว่าเราจะทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือที่ผมวางแผนไว้คือผมมีอันนี้ ก็คือผมทำเป็นไฟล์ text เอาไว้ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ text อ่ะ paper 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 rock paper scissor อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 9 ไฟล์ ก็คือ เป็น choice ที่เราเลือกกับ choice ของคอมนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องอ่านไฟล์พวกนี้ แล้วก็เอา text พวกนี้ไปแปะตอนที่เราเลือกเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ก็คือเราต้องอ่านไฟล์ก่อน เราเริ่มฟังก์ชันอยู่ตรงไหน ก็คือตรงนี้ เราจะต้องเริ่มจากตรงเนี้ย Python มันอะไรนะ เครื่องหมาย sharp comment เนาะ ตรงนี้คืออ่านไฟล์ แล้วเก็บ ตัวข้อมูลไว้ จากนั้น อ่านไฟล์เก็บข้อมูลไว้ จากนั้นตรงเนี้ย ตรง print choice เนี่ย เราอาจจะแบบ โละตรงนี้ทิ้งไปหมดเลย โละไอ้5บรรทัดเนี้ยทิ้ง แล้วก็แบบเขียนเป็น โชว์ไฟล์ตาม choice ที่เรากับคอมเลือกอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็หมายความว่าเราต้องอ่านไฟล์เนาะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าภาษา Python มันอ่านไฟล์ยังไง เพราะฉะนั้น ก็แน่ละว่าเราต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องถาม ChatGPT ChatGPT ถาม สวัสดีก่อน Hi ไว้ข้างๆจะได้เห็นนะครับ อยากจะถาม คำถามภาษา Python โอเค ยังไง อ่านไฟล์ ในภาษา Python ทำยังไง โอเค open มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะถามให้มัน specific กว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อน อ่าน text file ดีกว่า จะได้ชัดๆว่าเราต้องการ content ที่เป็น text นะครับ open โอเค open mode R ก็คือเปิดมาเพื่ออ่าน เดาว่า R นี่น่าจะเป็น read read mode แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน open เปิดไฟล์ open the file อ่ะเปิดไฟล์ด้วย open file path ก็คือต้องมี path นะ ใส่ path ใส่ r read mode อ่าน content เราอ่านแล้วไปไหน content คืออะไร you read it print content using read line โอเค read line ก็คืออ่านบรรทัดเดียว แล้ว read read นี่อ่านทั้งหมด เราต้องการอันนั้นพอดีเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้อ่านแล้วจะเก็บไว้ที่ไหนล่ะ ใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราอ่านไฟล์ ทีนี้ไฟล์เราจะอยู่ใน ไหน <laughs> เดี๋ยว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราทดลองก่อน ทดลองยังไง Python นี่มัน comment block comment ยังไงนะ เราจะใส่ block comment ใน Python ยังไง โอ้ เครื่องหมาย <laughs> ทำไม <laughs> เครื่องหมายมันเพี้ยนจัง โอเค อ่ะ เราเอาไอ้นี่ออกไปก่อน เราคอมเมนต์พวกนี้ทิ้งไปก่อนเลย แล้วเรามาลองอ่านไฟล์ให้มันอ่านได้กันก่อนนะ อ่านไฟล์ใช่ไหม Python ไม่ต้องอะไรเลยเนาะ ก็เขียนไปเลย content เท่ากับ open file ไม่ใช่ open ถูกแล้ว ถูกแล้ว file path ของเรา ผมเอาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อ เดี๋ยวก่อน file path ผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อ resource นะครับ ในอันนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เดาว่าเราน่าจะใส่ path เลย resource เดี๋ยวก่อน resource ทับ สมมติอ่าน paper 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 text โอเค ในโหมด read only read only นี่เป็นตัว R แบบไหน ต้องเป็น single quote ด้วยหรือเปล่า อ่ะ เชื่อมันก่อน ผมเชื่อนะว่าแบบ ผมเชื่อว่ามันต่างกันนิดนึง พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราให้ ไฟล์เปิดไฟล์ก่อนนะ เปิดไฟล์เสร็จ อ่านยังไง อ่านก็คือ file read หรือเปล่า content เท่ากับ file read แล้วจากนั้นก็ print content ดูซิสำเร็จหรือเปล่านะครับ ปั๊บปั๊บ start โอเค มันอ่านไฟล์ได้ละ เยี่ยม ทีนี้ผมก็รู้สึกว่ามัน นั่นแหละ คือจริงๆ มันจะเอาไปรวมอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ open แล้วก็อ่าน อย่างนี้ไหม จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ เอามายัดรวมกันอย่างนี้เลย ยังไง open นี่ก็เป็นไฟล์ file read อย่างนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันแหมแต่มันอ่านไฟล์นานจัง โอเค เพราะฉะนั้นทีนี้เราต้องอ่านไฟล์ทั้งหมด 9 ไฟล์ แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ไปเก็บไว้ แล้วก็พร้อมที่จะโชว์มันออกมา คือ print ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาที่เก็บเนาะ ซึ่งผมก็คิดว่าที่เก็บที่เหมาะสมก็ต้องเป็น array ก็คือแบบเป็นอะไรที่มันมีช่อง 9 ช่องอะแล้วก็ให้เราสามารถที่จะแบบเก็บของเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงถึงจะโชว์ array ใน Python ได้ In ภาษา Python เราจะประกาศ array ยังไง อย่างนี้ โอเค ใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบนี้ คล้ายๆภาษา JavaScript เพราะฉะนั้นเราก็ทำยังไง เราก็ทำว่า array ของ content เท่ากับภาษา JavaScript แบบนี้เนาะ เอ๊ะ มันทำหลายบรรทัดได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมีปัญหาอีก Python มันแบบมันไม่มีตัวจบไง Array ใน Python แตกไปหลายบรรทัดได้ไหม สรุปมันเป็น array หรือมันเป็น list อ๋อทำอย่างนี้ได้ โอเค เยี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบนี้น่าทีนี้เราก็แค่ copy ทั้งหมดเนี่ย ลงมา 9 ครั้ง แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ให้ถูกต้อง วิธี copy ก็กด Ctrl D นะครับ คือแบบไม่ต้องเลือกอะไร แล้วกด Ctrl D มันจะ copy ทั้งบรรทัดมา 3 4 5 6 7 8 9 โอเค เพราะฉะนั้นเรามีอะไร paper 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 เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมเราไม่เรียงให้มันดีๆนี่ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ไปก่อน ถ้าจะเรียงให้มันดีๆเนี่ย มันควรจะล็อกขึ้นมาก่อนเนาะ ล็อก เหตุผลที่เราต้องเรียงไฟล์ให้ดีๆ เพราะว่าตำแหน่งใน array อะครับ มันจะมีผลเวลาที่เราเขียนโปรแกรมต่อไปเนาะนะครับ แล้วก็ paper rock Scissor มันควรจะเป็น rock paper scissor เนาะ เพราะฉะนั้น rock เอานี้ขึ้นไป rock paper scissor rock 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 paper rock scissor rock paper scissor โอเค ก็เรียงเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ อ่ะ ผมปล่อยคอมมาตรงนี้ไว้ เพราะว่าแบบไอ้นี่มันก็มีเหมือนกัน <laughs> คือแบบปกติตัวสุดท้ายมันไม่ควรจะมีคอมมาเนาะ แต่ว่าบางภาษาที่ผมรู้หลักๆเลยก็ภาษา C ภาษา C++ JavaScript ก็ด้วย อนุญาตให้มีคอมมาที่เรียกว่า trailing comma หรือคอมมาต่อท้ายไอเทมอันสุดท้ายได้ เพราะว่าแบบเวลาคนมาเขียนจะได้ไม่ต้องขี้เกียจแบบสลับที่แบบผมเมื่อตะกี้ถ้าเกิดคอมมามันแบบบางอันมีบางอันไม่มีอันสุดท้ายไม่มีอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งเติมน่ารำคาญ ก็เลยแบบอนุญาตให้มันมีทุกอันเลย อันสุดท้ายก็มีก็ได้ นะครับ โอเค และทีนี้ ถามว่าเราจะ access เราจะเข้าถึง content ใน array ได้ยังไง ในภาษา Python ทำยังไง ถึงจะ access content ใน array ได้ ก็ใช้ index ธรรมดา โอเค ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราลงไปข้างล่างเนาะ แบบนี้ print a content content อันที่0อันนี้ไม่ต้องแหละ มันก็อย่างเงี้ย อันนี้มันควรจะทำยังไง มันก็ควรจะพิมพ์ rock rock ออกมา ดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับ น่า เห็นไหม ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นเราก็ก๊อปโค้ดนี้ลงไปข้างล่าง คอมเมนต์ตรงนี้ก็ไม่ต้องละ ก็คือตรงนี้อ่านไฟล์แล้วเก็บข้อมูลเอาไว้ ปุ๊บ อ่านไฟล์ เก็บข้อมูลไว้ใน array ที่ชื่อว่า a content ทีนี้ในนี้มันก็จะมี text ทั้งหมดของไฟล์ 9 ไฟล์นี้ ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกต้องว่าอันไหนจะโชว์ออกมาใช่ไหมprint choice นี่คือฟังก์ชันที่เราจะต้องแก้ โอเค ผมลบอันที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็คือแต่เดิมอะเราบอกว่า print choice ก็คือพิมพ์ว่า พิมพ์แบบพิมพ์ choice ว่า choice ไหนเลือกอะไรเลือก choice แบบนี้ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแล้ว ก็คือให้ print choice นี่เราจะเอาทิ้งไปอ๋อมันใช้เครื่องหมาย single quote ได้ด้วยเหรอ ผมนึกว่ามันต้องใช้แต่แบบ quote คู่แบบนี้ถึงจะทำ comment block ได้ อ่ะก็คืออันนี้เราไม่ใช้ละ เราจะเปลี่ยนไปเขียนฟังก์ชันใหม่ ชื่อว่า print pretty choice อ่ะ โอเคเลยนะครับ แล้วก็รับ choice player choice com เข้ามา แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวก่อนลืมใส่ colon หรือเปล่าอู้โอเค แล้วทีนี้เราก็บอกว่าถ้าเกิด player ผู้เล่นเลือก rock อ่ะสมมุตินะอ่ะผู้เล่นเลือก rock คอมเลือก rock ควรจะโชว์ array ตัวที่ 1 ตัวที่ 0 เพราะว่าผมลืมบอกไปว่าปกติในภาษา programming นี่ มันจะเริ่มที่0เนาะคือตัวเนี้ยตัวแรกใน array มันจะเป็น0เหตุผลคือ มันมีเหตุผลแหละ เหตุผลก็คือเรามอง array เหมือนกับถนนเส้นหนึ่งเราอย่ามองว่าแบบมันเป็นนับ1 2 3เหมือนกับเราเริ่มที่หลักกิโลเมตรที่0ใช่ไหมเราไม่ได้เริ่มนับหลักกิโลที่1เราเริ่มนับหลักกิโลที่0 array ก็เหมือนกับหลักกิโลเหมือนถนนเส้นหนึ่งเพราะว่าแบบ มันเป็นที่เก็บของที่มันเริ่มที่จุด0อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า zero base number ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีเหตุผลนะ อย่างเช่นเวลาเด็กเกิดใหม่มาเด็กก็อายุเท่าไหร่0ขวบ ไม่ได้เริ่มนับอายุเด็กเริ่มที่1ขวบซะหน่อยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าแบบเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ตอนนี้เรามาเขียนโค้ดกันก่อน หลักการก็คือแบบนี้นะครับ เราจะ พิมพ์ a content ตัวที่ choice player คูณ3บวกด้วย choice com อันแน่เพราะอะไรก็คือ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน choice player -1คูณ3บวกด้วย choice com -1เหตุผลคืออะไรก็คืออย่างนี้ สมมุติผู้เล่นเลือก1คือเลือก ค้อนใช่ไหมครับ พอมา-1ก็เหลือ0แล้ว choice com ก็ถ้าคอมเลือกค้อนเหมือนกันก็0ใช่ไหมอ่ะ ถ้าผู้เล่นเลือกค้อนตรงนี้เป็น0อยู่แล้ว ถ้าคอมเลือก กรรไกร ไม่ใช่คอมเลือกกระดาษ มันก็จะกลายเป็น1ใช่ไหมเพราะว่า มันได้ choice 2 ลบ1เป็น1ก็เป็นแบบ เนี่ยค้อนกระดาษ แล้วถ้าเกิดเราผู้เล่นเลือกค้อนตรงนี้ก็เป็น0คอมเลือกกรรไกรก็เป็น2ก็คือได้ตัวนี้ของ array แล้วหลังจากนั้นก็ถ้าผู้เล่นเลือกกระดาษ นะถ้าผู้เล่นเลือกกระดาษ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น1คูณ3ก็คือ skip ข้าม3อันแรกไป3อันที่2เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำ PowerPoint เขียนตอนจบให้ดูเป็นตารางอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าแบบถ้าลองคิดตามดูก็คือแบบมันคล้ายๆกับว่า player ก็คือแบบ เลือกตัวแรกใช่ไหม3คูณ0 3คูณ1หรือว่า3คูณ2แล้วก็บวกด้วยไอ้ตัวเล็กๆในนี้อีกทีหนึ่งในกลุ่มของมันจากคอมนะครับ มันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะทีนี้ print ไปที่ choice แทนที่เราจะต้องมา print choice แบบนี้ ตรงนี้เราก็ต้องตัดทิ้งไป เราก็ไม่ใช้เลย ปึ๊บปึ๊บ เราก็เปลี่ยนมาเป็น print pretty choice แทนนะครับ แล้วก็ choice player choice com อันแน่ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันได้ผลหรือเปล่า ผมก็ไม่นึกเหมือนกันนะว่า Python มันจะง่ายแบบนี้ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ลองเลือก rock แน่ คอมพิวเตอร์เลือก rock เสมอ เลือก paper เสมออีกแล้ว ไหนลองเลือก paper อีกรอบ paper กรรไกรโอเคเราแพ้ เลือก scissor กรรไกร คอมพิวเตอร์เลือกค้อนโอเค เราแพ้ เราเลือกกรรไกรอีกรอบชนะแล้ว โอเค เออ ตอนแรกผมคิดว่าไอ้วิดีโอวันนี้มันจะใช้เวลานานเป็นชาติเลยนะ เพราะว่าแบบมันมีทั้งคอนเซปต์เรื่องไฟล์เรื่อง array แต่ปรากฏว่ามันดันดูเหมือนจะเร็วผิดปกติผิดคาด เอาเป็นว่าเรารีบสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้เร็วจริงๆ ก็คือวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง เราเรียนวิธีอ่านไฟล์โดยใช้ภาษา Python วิธีอ่านไฟล์โดยใช้ภาษา Python ก็คือ อย่างนี้ อยู่ตรงไหนแล้วนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ก็คือเราใช้ฟังก์ชันชื่อ open ในการเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อน ฟังก์ชันนี้ก็คือมันจะเราใส่ว่าเราจะเปิดไฟล์อะไร แล้วเราก็ใส่โหมดที่เราจะอ่าน ที่เราจะเปิดไฟล์ ซึ่งโหมด R ก็คือโหมด read ผมเชื่อว่ามันจะมีโหมดอื่น แต่ผมไม่รู้ว่ามีโหมดอะไรบ้างอะผมถาม ChatGPT ให้ตอนนี้เลย How many มีไฟล์โหมด ไฟล์นี่เปิดมีโหมดอะไรได้บ้าง read mode ใช้ R write mode ใช้ W append mode binary read binary write append binary โอเค ก็คือหลักๆมีประมาณนี้ก็คือเปิดไฟล์มาเป็นแบบเปิดอ่าน เปิดมาเขียน เปิดมาเติม หรือว่าเปิดอ่านแบบ binary ไอ้พวก binary นี่อย่าเพิ่งไปสนใจแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบเรายังไม่ใช้นะครับ ทีนี้ พอเปิดไฟล์เสร็จ เราก็อ่านไฟล์ content ที่อ่านก็จะแบบ มันก็จะ return มา แล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ได้นะครับ ก็คือเรา assign ใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็แบบเก็บเป็น variable เอาไว้ได้ ทีนี้คำถาม คือจริงๆ โค้ดตรงนี้มันยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะ คือเป็นไปได้ที่แบบไฟล์เปิดแล้วเปิดไม่ติด คือแบบไม่มีไฟล์นั้น ผมควรจะ คือบังเอิญว่าตอนนี้ผมใส่ไฟล์ที่มันมีทั้งหมดไง แต่ถ้าเกิดแบบผมใส่ไฟล์แล้วแบบมีใครไปลบไฟล์นั้นออก มันควรจะเปิดไม่ได้ พอเปิดไม่ได้มันก็ไม่ควรจะอ่านได้ มันจะต้อง error ผมคิดว่ามันต้อง throw exception ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเขียนอย่างนี้ มันไม่มีไฟล์นี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม throw exception ก็คือแบบหาไฟล์ไม่เจอ ซึ่งแบบแน่นอนละ เราก็สามารถใช้ try catch block แบบข้างล่างเนี่ย try catch ใช่ไหม try try catch try except เออใน Python ใช้ try except เพื่อที่ว่าจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราทำอ่ะ try except except ก็คือถ้าเกิดว่ามันเปิดไฟล์ใส่ไปใน array นี้ไม่สำเร็จทำยังไง ก็คือ print error file not found แล้วก็ทำยังไง return ผมไม่เคยจำได้เลยว่า return ยังไง เออ <laughs> จริงๆนะ ผมเคยถามมันไปแล้วนะเนี่ยมันต้องด่าถ้าเกิดเป็นอันถ้าเกิด ChatGPT เป็นอาจารย์นี่มันต้องด่าผมไปแล้วว่าผมถามซ้ำ เออไม่ใช่คำถามนี้สิ return มันไม่ใช่ main มันเป็นโปรแกรม รู้สึกว่ามัน import อะไรสักอย่าง early return อ๋อ ใช่ใช่ใช่ sys.exit import อะไรนะ import sys ใช่ถูกละ แล้วก็แบบถ้าเกิด try ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็ sys.exit -1 0ก็ได้อะผมจำได้ว่าถ้าเกิดใส่ sys.exit อะไรที่ไม่ใช่ศูนย์เดี๋ยวมัน throw exception อีกตรงนี้อ่ะทีนี้ลองรันดู มันไม่ควรจะมีอะไรเนาะเพราะว่ามันหาไฟล์เจอหมด แต่ถ้าเกิดว่าไฟล์มันไม่มีขึ้นมา ทีนี้สมมตินี่มันก็จะแทนที่มันจะแบบ throw exception ใส่หน้าเราแบบเมื่อตะกี้มันก็จะแบบ error file not found บางทีอันนี้อาจจะต้องเอาขึ้นไปก่อน welcome เนาะไม่งั้นตลก welcome มาแล้ว file not found เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมย้ายนี้กลับขึ้นไปข้างบนซะหน่อย ให้มันอยู่ก่อน welcome ไม่งั้นเดี๋ยวตลกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีไฟล์เนาะก็จะบอก error file not found แล้วก็จบไปแน่แบบนี้ แก้ชื่อกลับเหมือนเดิมนะครับ สรุปวันนี้เราได้เรียนอะไรไปบ้าง เราได้เรียนวิธีเปิดไฟล์ อ่านไฟล์ text ไฟล์ วิธีทำก็คือใช้ฟังก์ชัน open อย่างว่าอ่านไฟล์อะไร โหมดไหน ถ้าเกิดเราจะอ่านก็ใช้โหมด R จากนั้นก็ call read เพื่ออ่านแล้วก็ไปเก็บที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราอยากจะเก็บ แล้วเราก็ได้เรียนคอนเซปต์ของ array นะครับ ซึ่งในภาษา Python array ก็คือจะอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บก้ามปูแบบนี้นะครับ แล้วเวลา access ของใน array เราก็ใช้เครื่องหมาย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เราอยู่ข้างบน เราก็ใช้ เขาเรียกว่า indexing ก็คือแบบ เราใส่ก้ามปูไปแล้วก็แบบ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหน ถ้าเลือกตัวที่0ก็คือตัวนี้ตัวที่0 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ array เนี่ยมีทั้งหมด 9 ตัวนะในตัวอย่างเนี้ย แต่ว่าอันสุดท้ายคืออันที่ 8 เพราะเราเริ่มนับเลขที่0วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลย ผมได้ทำอะไรที่แบบ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องใช้ 2 วิดีโอด้วยซ้ำแต่ว่าแบบมันจบได้ในวิดีโอเดียว แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาสไลด์ PowerPoint ทำขึ้นมาแล้วก็มาแปะตอนท้ายวิดีโอนะครับ เพื่ออธิบายว่าไอ้ตรงเนี้ยมันหมายความยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สนุกมากเลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามต่อในตอนถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ